สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยิปซีtuuเล่าเรื่องผ่านไพ่ กับ topic หัวข้อวันนี้เนาะ ว่าเดือนมิถุนายนจะเกิดอะไรขึ้นสำหรับชาวกองวันพุธนะคะ ค่ะแล้วก็ใช้ไพ่ยิปซีหลายสำรับด้วยกัน แล้วก็พูดเหมือนทุกครั้งอีกแหละค่ะว่าเป็นการดูโดยรวมห้ามอินห้ามดราม่าเนาะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ใช่เลยก็ได้ ก็ถือว่ามาฟัง story สนุกๆกันแล้วกันนะคะ ค่ะ ทีนี้เราก็มาเข้าเรื่องเลย เสียงรถ ชาวกองวันพุธเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะโอ้ยขึ้นต้นด้วย เนี่ยมีหมดเลยนะ10ดาบ10ไม้ แล้วก็10ถ้วย ก็เหมือนว่าตอนนี้คุณเยอะเริ่มยอมรับ ความเป็นจริงแล้วเนาะหลายๆสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น ถึงมันจะเจ็บปวดยังไงเนี่ย คุณก็สามารถที่จะ เหมือนคุณอยู่ในระหว่างทางหลายๆเรื่องอ่ะมันกำลังใกล้จะจบลงแล้วอ่ะเนี่ยโชคชะตากำลังจะเปลี่ยน พอดีมี2ใบนี้มันขึ้นมาก็เลย อยากบอกว่าหลายๆอย่างเนี่ย มันกำลังจะจบลงแล้วเนาะเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณทำไว้ในอดีตอ่ะ มันจะส่งผลให้คุณไม่ว่าจะเป็นผลลบหรือผลบวก ถ้าคุณทำความดีมาหรือทำสิ่งต่างๆที่ดีมา คุณก็จะได้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ถ้าคุณทำในสิ่งที่ไม่ดีมา ก็เหมือนกับทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วประมาณนั้นนะคะ แต่เหมือนกับว่ามันจะเป็นในด้านดีมากกว่า เพราะมันจบด้วยไพ่สวยอะค่ะ เริ่มต้นด้วย10ดาบแต่ลงท้ายด้วยความสุขคือ Ten of Cups อะค่ะ คุณ หลายๆอย่าง อีโก้ในตัวคุณหรือความยึดมั่นหมายมั่นเนี่ย คุณได้มองโลกที่เปลี่ยนไป มองโลกในแง่มุมใหม่ๆ เพื่อที่จะ หาความสุขให้กับตัวเองอะค่ะ บางครั้งคุณจะหลับหูหลับตา ในหลายๆเรื่องที่คุณหมกมุ่นคุ้นคิดอะแล้วมันยังไม่สำเร็จหรือว่ามันยังไม่ส่งผลให้คุณสักทีอะ เหมือนคุณเริ่มปล่อยวางมันได้ลงแล้วอะค่ะ แล้วอยู่กับปัจจุบันมากกว่า ความสุขคุณก็จะมีมากขึ้นนะคะ ก็ทีนี้เราก็มาเข้าเรื่องเนาะสุขภาพสำหรับคนที่เพิ่งผ่าตัด หรือว่าเพิ่งพักฟื้น อยู่ในช่วงแบบขั้นตอนในการพักฟื้นนะคะมันก็จะมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงในดีขึ้นนะคะสุขภาพก็แข็งแรงขึ้นนะคะ สุขภาพจะดีขึ้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะค่ะโชคชะตามันกำลังจะเปลี่ยนแต่ สำหรับคนที่กำลัง หรือว่ากำลังทำ ไม่ใช่กำลังเหมือนเพิ่งผ่าตัดในการเสริมสวยหรืออะไรก็ตามเนี่ย ที่ เกี่ยวกับศัลยกรรมต่างๆเนี่ย เหมือนช่วงเนี้ยก็ เหมือนอยู่ในช่วงพักฟื้นให้คุณทำตาม การดูแลตัวเองตามที่คุณหมอบอกนะคะ ส่วนคนที่แข็งแรงก็ยังได้อยู่อะค่ะ แต่ให้ระวังพวกอุบัติเหตุ โดยเฉพาะการเดินทางทางน้ำให้ระวังสักนิดนึงนะคะ ให้ระวังการเดินทางทางน้ำสักนิดนึงค่ะสำหรับชาวกองวันพุธในเดือนมิถุนายนนะคะ ก็ถ้าจำเป็นที่จะต้องเดินทางก็เซฟตัวเองด้วยนะคะ อย่างเช่น ใส่เสื้อชูชีพ หรือว่าอะไรประมาณนี้ค่ะ ป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะคะ ส่วนเรื่องการงานจะมีการเปลี่ยนแปลง คุณจะได้เจอในเส้นทางที่ใช่ที่ชอบในการงานที่คุณทำอยู่ อย่างเช่นก่อนหน้านั้นเนี่ย คุณไม่ชอบในสิ่งที่คุณทำ คุณอาจจะเปลี่ยนแปลงเกิดความชอบในอาชีพที่คุณทำก็ได้ หรือคุณอาจจะย้ายงานเปลี่ยนงานหรือเปลี่ยนวิธีการทำงาน ต่างๆเกิดขึ้น เพราะว่าสิ่งที่มันทำมาเนี่ยมันไม่ใช่เส้นทางของคุณนะคะ บางสิ่งบางอย่างเนาะ คุณอาจจะมีการปรับเปลี่ยนมันให้มันแบบว่า ดีขึ้นกว่าเก่า แล้วก็ อาจจะใช้เวลาน้อยลงแต่มีความสุขมากขึ้นในการทำงาน ประมาณนี้เลยค่ะ คุณรู้จักแบบปลดปล่อยแล้วก็วางแล้วก็อะไรที่ไม่ดีเนี่ย คุณจะกำจัดออกไป ทำให้การงานของคุณเนี่ย คุณจะเลือก คุณจะไม่ทุ่มเหมือนแต่ก่อนแล้ว คือทำคุณด้วยความคิดว่าอาจจะว่าทำมากได้มาก แต่ว่าคุณมีความคิดใหม่แปลกใหม่ขึ้นมา คุณจะ อาจจะทำใน ไม่จำเป็นต้องใช้เวลามากก็ได้ แต่ผลน่ะ มันอาจจะได้เหมือนเดิมหรือมากกว่าเก่าด้วยซ้ำ ตรงนี้เพราะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น อาจจะมี สำหรับคนบางคนอาจจะมีการย้ายที่อยู่หรืออะไรก็ตาม หรือว่า อาจจะได้มรดกที่ดินหรืออะไรก็ตามอะค่ะ ซึ่งคุณไม่คาดหวังแล้วว่าที่จะได้ โอกาสที่มันจะได้มันก็อาจจะมีมาด้วยนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงซ่อมแซมที่อยู่อาศัยหรือว่าเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องที่อยู่ที่ทำงานอะไรประมาณนี้เลย การเงินก็ยังได้อยู่อะค่ะ แต่มันจะออกไปลักษณะการรักษาเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าอุบัติเหตุหรือว่ามีการซ่อมรถซ่อมบ้านเกิดขึ้นเนาะสำหรับชาวกองวันพุธเนาะ ก็คุณรู้จัก จากที่คุณวิ่งตาม เหมือนกับ ยึดสิ่งภายนอกมากกว่าภายในจิตใจอะค่ะปนเปื้อทางด้านแบบ รูปลักษณ์กลิ่นเสียงกับตัวเองเนี่ยคุณรู้จักปล่อยวางแล้วก็เข้ามาหาความสุขในใจมากขึ้นส่วนมากชาวกองวันพุธในเดือนมิถุนายนนะจะ ค้นพบความสุขเล็กๆที่เกิดขึ้นจากในตัวเราที่เราไม่ต้องวิ่ง หา หรือวิ่งไล่ตามข้างนอกเลยอะค่ะเนี่ยมันจะเป็นความสุขที่เกิดขึ้นอยู่ในใจเหมือนคุณได้ตื่นรู้อะแล้วมันเป็นความสงบและความสุขที่อยู่ในใจคุณนะคะ เรื่องบางเรื่องเนี่ยที่คุณต้องตัดสินใจเนี่ยคุณอาจจะไม่จำเป็นต้องตัดสินใจอะไรเลยก็ได้เรื่องบางเรื่องนะคะ ก็เหมือนกับว่าคุณปล่อยวางได้คุณค้นพบตัวคุณเองคุณพบเส้นทางใหม่ว่าคุณจะทำอะไรกับมันแล้วก็อยู่อย่างตรงนั้นอย่างมีความสุขอะค่ะ บางคนก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงการเดินทางไกลเกิดขึ้นนะคะไปต่างประเทศหรือไปทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศก็ได้การ แล้วก็สำหรับชาวกองวันพุธเนาะที่คนที่ได้ทำงานเกี่ยวกับสื่อออนไลน์เนี่ยคุณจะใช้สื่อออนไลน์มากขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีผู้คนก็ติดต่องานมากขึ้นแล้วคุณจะหาจุดยืน จุดที่คุณพอใจในความสุขที่คุณเป็นใช้ชีวิตอยู่ ในหน้าที่การงานหรือว่าใช้ชีวิตอยู่ใน การดำรงชีพหาชีพในปัจจุบันได้อะค่ะทีนี้เรามาดูเรื่องความรักความรักที่คุณเคย เจ็บปวดคุณเคยบางคนก็ไม่เอาแล้วฉันจะยอมอยู่เป็นโสดแล้วฉันไม่แต่งงานแล้ว คุณอาจจะมี ความรักเข้ามาก็ได้ค่ะจาก คนโสดนะคะมีโอกาสได้เจอคนทางไกลหรือว่า เจอจากการเดินทางหรือเจอจากการที่แบบว่า จากการไปเที่ยวต่างประเทศหรือว่าการเดินทางกับเรื่องงานหรือว่าได้เจอชาวต่างประเทศหรือว่าได้เจอจากสื่อออนไลน์ก็ดูสักนิดนึงเนาะบางทีมันก็มี เข้ามาทั้งสองอย่างเลยทั้งของปลอมแล้วก็ของจริงก็เช็คดูเรื่องสแกมเมอร์อะไรสักนิดนึงอะค่ะโชคชะตากำลังจะเปลี่ยนในทางที่ดีขึ้นนะคะ อย่างอื่นไม่รู้แต่อย่างหนึ่งคือความสุขในใจคุณจะมีมากขึ้นคุณจะหาความสงบความพึงพอใจว่าคุณจะอยู่ตรงไหนแล้วก็มีความสุขอะค่ะนี่เดี๋ยวเรามาดูเรื่องความขยายเรื่องความรักต่อเนาะว่าจะเป็นยังไงโอ้ Eight of Pentacles Three of Wands โอ้ Ace of Swords คุณจะมีการตัดสินใจค่ะแล้วก็สำหรับบางคู่เนาะที่ความสัมพันธ์หลายอย่างชัดเจนหรืออะไรเกิดขึ้นเนี่ยที่เราจะรอThe Empress คือว่า อาจจะมีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นนะคะคุณจะมีสมาชิกใหม่เกิดขึ้นนะคะที่คุณรอมานานแล้วที่ทำกิฟต์หรือทำอะไรไม่ได้ไม่สำเร็จอะอยู่ดีๆอะคุณเลิกหวังตรงนั้นแล้วปังปิ้งขึ้นมาเลยคุณก็อาจจะ มีบุตรมีธิดาเกิดขึ้นด้วยก็ได้สำหรับคนที่รอคอยตรงนี้มานานแล้วเนาะ ที่ทำกิฟต์เล็กกิฟต์แล้วกันเนาะ ที่จะรอความหวังในการมีบุตรอะค่ะทำมาหลายรอบแล้วไม่สำเร็จแล้วคุณก็ปล่อยวางแล้วก็คุณคิดว่าไม่ได้แล้วอะคุณจะ โอกาสที่คุณจะมีในเดือนมิถุนายนหรือว่าจากอีกหนึ่งเดือน ในเดือนมิถุนายนเนี่ย คุณก็ มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะภายในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ แล้วก็สำหรับคนบางคน ในไพ่บอกเนาะแต่ก็ไม่อยากพูดแต่ก็อยากจะพูดอะเนาะอาจจะเป็น single mom หรือแม่ตัดสินใจที่จะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว คุณก็ทำได้นะคะ คุณก็ทำได้อะค่ะ ตามนี้เลยอะค่ะ แล้วก็ ความสัมพันธ์หลาย ๆ อย่างที่ก่อนหน้านั้นที่คุณเคยเจ็บปวดอะคุณอาจจะเจอรักใหม่ อาจจะเจอรักที่ใช่ที่มันหาตรงกลางเจออะค่ะ เหมือนที่บอกอะค่ะ แต่ก็ไม่ช้าไม่เร็วนี้ค่ะ อาจจะเกิดหลังมิถุนายนนี้ก็ได้ หรือว่าเกิดภายในเดือนมิถุนายนนี้ก็ได้เนาะก็ประมาณนี้เลยความรักก็ยังดีอยู่นะคะ ก็หนึ่งสำหรับคนที่มีคู่อาจจะมีสมาชิกใหม่ หรือคนบางคนก็ตัดสินใจที่จะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว แล้วก็จะมีการ เรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นแล้วกันสำหรับคนบางคนเนาะอาจจะตั้งครรภ์ก่อนที่จะแต่งงาน แต่พอตั้งครรภ์แล้วก็อาจจะได้แต่งงานนะคะและสำหรับบางคนก็ตัดสินใจที่จะเป็น single mom แต่ก็ทำได้ไม่ได้ คุณมี ศักยภาพที่จะทำตรงนั้นได้อะค่ะ ที่ตามไพ่บอกมาเนาะ Three of Wands ก็ หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ย คู่ที่ไม่ชัดเจนมันก็จะชัดเจนขึ้น คุณอาจจะมีการตัดสินใจคือแบบว่า ก็พูดไปวกไปวนมาอีกอะเนาะเอางี้ละกันว่า ความสุขสมหวังจะมีมากขึ้นไม่ว่าคุณจะเลือกที่จะอยู่ยังไงเนาะรู้สึกว่าหลายๆวันที่ดูมาเนี่ย วันนี้วันทำวันพุธเนาะทำครั้งที่6แล้ว โชคชะตาเหมือนกับว่ามันกำลังจะเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะ ก็ หลายสิ่งหลายอย่างเนาะอะไรที่คิดว่าไม่ได้เนี่ย มันอาจจะได้ อะไรที่คิดว่าได้ มันอาจจะไม่ได้ก็ได้ ก็เพราะฉะนั้นให้คุณหา จุดในตัวคุณดีกว่าค่ะ ว่าให้มันมีความสุขอะค่ะ ความรักก็เช่นเดียวกันนะคะคุณมีโอกาสตั้งครรภ์และมีโอกาสที่จะแต่งงาน จะมีคนมาหยิบยื่นความมั่นคงให้ จากที่เราไม่หวังไม่อะไรแล้วอะจะมีความหยิบยื่นความมั่นคง แล้วก็ความชัดเจนขึ้นนะคะ คุณจะรู้คุณจะตัดสินใจได้ว่าคุณจะต้องทำยังไงเกี่ยวกับเรื่อง ความสัมพันธ์เนาะทีนี้เรามาดูไพ่แนะนำนี่ very soon ไอ้นี้ขยายเรื่องความรักนะคะ เป็นภาษาเยอรมัน อะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยแค่คุณให้รู้จักตัวตนของคุณเอง คุณถามตัวคุณเองว่าคุณต้องการอะไรอะค่ะ แล้ว จักรวาลจะจัดสิ่ง พลังงานจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือเนี่ยเขาก็ จะจัดสรรตามที่คุณต้องการนะคะแต่ขอคุณอย่าโลเลเนาะอย่าลังเลไพ่ใบนี้เหมือนกับว่าลังเลอะให้คุณตัดสินใจว่าคุณจะมีคู่หรือไม่มีคู่หรืออะไรเนี่ย จักรวาลเคารพการตัดสินใจของคุณนะคะแล้วก็จะประทานสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะ ในเรื่องความรักนะคะ very soon เห็นไหมโรแมนติกมากเลยเนี่ยโอ้เดี๋ยวมาดูใกล้ๆก่อนนี่ แล้วก็ทีนี้เรามาดูไพ่ Angel Answer เนาะว่าจะบอกอะไร โอ้ Let go ให้เดินหน้าต่อนะคะ อย่าเพิ่งท้อนะคะ มันคือคุณนะคะ compromise ให้คุณประนีประนอมประนีประนอมกับตัวคุณเองอะค่ะ หาจุดสมดุลให้เจอ แล้วคุณจะเจอความสงบที่อยู่ภายในของคุณเนี่ยค่ะ เนี่ย แล้วให้คุณเดินหน้าต่อเลยนะ มันใช่เลยอะค่ะ หลายสิ่งหลายอย่างที่มันเป็นพลังงานลบหรือที่คุณคิดว่ามันไม่ใช่แล้วอะที่ก่อนหน้านี้มันทุกข์เหลือเกินอะให้คุณตัดทิ้งไปเลยนะคะ แค่คุณมีความสงบความนิ่งอยู่ในใจคุณเนี่ยค่ะ เดี๋ยวโอกาสดีๆจะเข้ามา บางคนอาจจะมีการ แต่งงานเกิดขึ้นก็ได้ หรือว่าความสมหวังในเรื่องหน้าที่การงาน แล้วสุขภาพคุณเนี่ยก็จะสมบูรณ์ขึ้นนะคะ บางคนก็จะรักษาหันกลับมากินพวกผักผลไม้กินแบบพวกชีวจิต หรือว่าคีโตอะไรก็ตามเนี่ย คุณจะดีขึ้น คุณจะหาค้นพบในตัวเองอะค่ะ ว่าคุณต้องการอะไร แค่คุณหาให้เจอค่ะ นี่ dive เหมือน Chariot เลยเนี่ย เหมือนพระพิฆเนศเนี่ยอยากจะบอกว่าเนาะสิ่งต่างๆเนี่ยมันกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลง ที่เกิดขึ้นนะคะเหมือนกับว่า คุณสามารถที่จะควบคุมหรือว่าทำ ควบคุมดวงชะตานี่เหมือนกันเลยนะไพ่ใบเนี้ยใบเดียวกันเลย ให้คุณ เนี่ยมีความมั่นใจในตัวเองเนาะไอ้เรื่องที่ ไม่ดีเกิดที่เกิดก่อนหน้านั้นอะ ให้คุณถือว่ามันเป็นบทเรียนที่เข้ามาสอนคุณให้คุณเข้มแข็งแล้วก็แข็งแกร่งขึ้นนะคะแล้วคุณก็อย่าคิดว่าอย่าท้อถอยในสิ่งที่เคยเกิดก่อนหน้านั้นนะคะให้คุณมีกำลังใจแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ แล้วก็ อะไรที่มันเป็นภาระหลายหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยที่มันไม่ใช่อ่ะให้คุณรู้จักปล่อยวางอะค่ะแล้วคุณเดินหน้าต่อเลยนะคะแล้วสิ่งต่างๆเนี่ยเหมือนกับว่า ถ้าคุณวางภาระทั้งหมด แล้วเริ่มต้นวางแผนตารางชีวิตของคุณใหม่เนี่ย เพื่อจะได้รู้ว่าสิ่งที่จำเป็นที่ต้องทำจริงๆเนี่ยมีอะไรบ้างเนี่ย ไพ่ใบนี้ยังสื่อถึงแรงคุณจะมีแรงบันดาลใจ แรงกระตุ้นใหม่ในชีวิต ถ้าคุณรู้สึกติดขัดในสถานการณ์ใดหรือสามารถหาทางออกจากปัญหาได้เนี่ยแบบไม่สามารถที่ออก มีปัญหาแล้วไม่สามารถที่จะหาทางออกได้เนี่ยขอให้คุณรู้ว่า เหตุการณ์ต่างๆเนี่ยมันจะคลี่คลายลงนะคะ ไม่ควร เหมือนกับความสัมพันธ์ก็เหมือนกัน ก็ไม่ควรยึดติดกับความสัมพันธ์หรือมิตรภาพที่ไม่มีความสุขอะค่ะก็ อะไรก็ได้ที่ทำให้เรามีความสุขอะแล้วเราเดินหน้าต่อตรงนั้นเลยค่ะแล้วคุณมีโอกาสที่จะเดินทางท่องเที่ยวนะ แล้วก็คุณ และจะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตให้คุณเตรียมพร้อมในสิ่งดีๆที่มันจะเกิดขึ้นอ่ะเหมือนไพ่พระพิฆเนศบอกโอ้ไพ่มันเกื้อกันเลยเนี่ย ไอ้นี่ก็เหมือนกับชาลีออตเนาะการเดินทางหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ จบค่ะ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย